สัญญาณจะดีไหม โอเคได้อยู่ สวัสดีจ้า เดี๋ยวรอคนเข้ามาคุยอ่ะ สวัสดีนะจ๊ะ สัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะ มาแล้วมาแล้ว คุณนกคุณนก เอเอ สวัสดีนะคะพี่เอเอเอ่อ สบู่ยังไม่ได้นะจ๊ะสบู่รสต้องรอสบู่รสใหม่ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ามาคุยกันมาคุยกัน สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีพี่ปุ๋ย สวัสดีน้องนนท์น้องนนท์ สวัสดีค่ะ อืมอืมสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเล่นที่นครสวรรค์ นะคะวันนี้แสดงเร็วนะคะ เจ้าภาพบอกว่าแสดงทุ่มครึ่ง ประมาณนั้นนะคะเล่นไวเลิกไวได้ มากันไวๆนะคะสวัสดีพี่นุ้ย พี่นุ้ยฝากรางวัลเหรอ พี่นุ้ยขอบคุณพี่นุ้ยมากนะคะที่ฝากรางวัลมาแต่ว่า วันนี้ ไม่รู้จะมีใครมาหรือเปล่าเพราะว่ามันไกลไกลมาก บุญส่งสวัสดีค่ะสวัสดีคุณต้นรักนะคะ แหมเข้ามาทุกเม้นเลย เจอกันค่ะคุณต้นรัก นานๆ นานๆไม่มาหาหนูเลย มันจะค้างหน่อยๆเพราะว่าสัญญาณหนูมันไม่ดีไงและรถมันขับอยู่ แหมพี่เอส อีลิง อีลิงอะไรนะพี่เนี่ยลิงน่าจะเป็นลิงอยู่แล้ว สวัสดีคิดถึงแกนอนคิดถึงสวัสดีแม่แก้วนะจ๊ะ เพนจันทร์เกษมสุขสวัสดีค่ะนายวัฒนามะหมี่ ดีจ้าสวัสดีพี่ พี่อะไรเนี่ยพี่พี่ไม้ปะ โอ้จำชื่อไม่ได้ทักไลน์หนูมามั่งดิ ต่ายคุงสวัสดีนันนี่เลิฟแน็กกี้บู เจอกันจ้า สวัสดีค่ะน้องบูสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้ะพี่ต้น สวัสดีแม่แม่ พี่เอส
สวัสดีโลก
อืม
นครสวรรค์ลูก
นเพนนเพนว่าไงจ๊ะ ไปเล่นที่ไหนวันนี้เล่นนครสวรรค์ค่ะ เสียงอะกลับมาแล้วแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า พูดปกตินะจ๊ะแต่เวลาร้อง ร้องยังยังยังไม่ยังไม่โอเคเท่าไหร่ ทักทาย สวัสดีจ้ะน้องบูสวัสดีค่ะเข้ามากันเยอะๆนะคะเดี๋ยววันนี้บูจะ ทำการขายเสื้อด้วย ซื้อเสื้อบูกันหรือยัง วันเกิด จะวันเกิดหนูแล้วนะอีก เดือนสองเดือนเดือนครึ่ง สวัสดีพี่ปูเป้ เฮ้ยพี่ก็คอนหวันว่ะวันนี้ใช่พี่เอสวันนี้พี่เล่นคอนหวันใช่ไหม บูก็เล่นคอนหวันเหมือนกัน วันนี้หนูเล่นคอนหวัน เหมือนกัน สงกรานต์สิบสามสิบสี่เล่นจันทบุรีค่ะ แม่แก้วคิดถึงหนูมาหาหนูดิ
เออ
ลุงพงษ์
มาเปล่า
ของลุงได้ยังอ่ะ เสื้อเหรอ เสื้อลุงสั่งไว้ยังอ่ะ สั่งกับบูใช่ป่ะบูบอกพี่ดาวไปแล้ว
เราจดไว้แล้ว
พี่ดาวจดไปแล้วเรียบร้อยฮัลโหล
เขาปล่อยปล่อยเดือนหน้าพฤษภา
พี่ก้อย เสื้อนะคะเสื้อจะจัดส่งภายใน
ตัด พฤษภา
เดือนพฤษภาค่ะแต่ว่า มันจะหมดเขตสามสิบเมษายนนี้สวัสดีป้าใจ ป้าใจสั่งเสื้อแล้วกลับมาเมืองไทยด้วยนะจ๊ะ ซ้อมร้องเพลงให้ป้าป้อมยัง ยังเลยเสียงเพิ่งคืน รักษาสุขภาพมากๆขอบคุณค่ะคิดถึงคนสวย แหมศิลปากร คิดถึงเหมือนกันหนูน่ารักที่สุด พี่บูเกิดเดือนเดียวกับหนูเลยเดือนมิถุนายนนะคะ เสื้อสั่งแล้วจ้า เสื้อสั่งแล้วจ้าขอบคุณค่ะ บูอยากให้ทุกคนช่วยสั่งเสื้อบูหน่อยนะ วันเกิดหนูนะคะ อยากให้ สั่งเสื้อกันเยอะๆถึงจะไม่ได้มาถึงจะไม่ได้มาวันเกิดไม่ได้มาวันเกิดหนูแต่ก็สั่งเสื้อไปใส่เล่นอยู่ที่บ้านได้นะคะเสื้อสวย ขอบคุณขอบคุณสำหรับคนที่สั่งแล้วนะคะ สบายดีนะ อ้วนใครอะใครว่าเราอ้วนอะ ก็ยอมรับแหละ เจอกันจันทบุรีจะหมิวหมิว ไม่มีตังสั่งเสื้อฟรีได้เปล่าโอ้ย โห พูดจริงป่ะไม่มีตังอะสาธุ มิสเตอร์เมอรี่ทอมสวัสดีพี่ สั่งแน่นอนสั่งเลยนะคะเพราะว่าจะหมดหมดเขตสามสิบเมษายนนี้แล้ว อะไรก่อน งานกลุ่มมาทำเมื่อไหร่ อืมบูดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าเสียงยังยังไม่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ บูอยากให้ช่วยสั่งเสื้อกันหน่อยนะคะเสื้อหมดเขตจองสามสิบเมษายนนี้แล้วนะคะ แล้ว ไซส์ปกติสามร้อยบาทนะคะ อ๋อน้องบูน้อยดูอยู่น้องบูน้อยไม่มาแล้ววันนี้นะ
มาเปล่าถาม
น้าอ้อบูน้อยมาไหมจ้าวันนี้ น้าเอมออนสวัสดีจ้า อ่า ตามนี้นะคะ ใครอยากสั่งเสื้อนะคะ นี่นี่นี่ ที่พี่ดาวขึ้นมาตอนนี้นะคะ ไซส์ปกติ สามร้อย ไซส์ใหญ่พิเศษ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋า <coughs> เป็นกระเป๋าผ้า รูปบูนะคะ เอ่อ แถมให้ด้วย แพงอะไรหลายกร ไม่แพงนะคะ เพราะเราร่วมทำบุญกัน เพราะว่า เอ่อ เป็นวันเกิดของบู แล้วก็ร่วมทำบุญกับบูอย่างนี้ทุกปีนะคะ ก็อยากให้แฟนคลับร่วมทำบุญกับบูนะ และก็ได้เสื้อสวยๆไปใส่ด้วย ร่วมสั่งกันเยอะๆนะคะ ขอร้อง please
เอาเงินไปทำอะไรแกบอก บ้านพักไม่ใช่เหรอ
ส่วนเงินที่ <coughs> สั่งเสื้อนะคะ เราก็เอาไปทำบุญที่บ้านพักคนชรานะคะ ในวันที่สามมิถุนา ซึ่งคนดูก็ ถ้าถ้าคนดูที่มาร่วมงานก็ใส่เสื้อมาได้นะคะ หรือ หรืออะไรใครไม่สะดวกอะไรยังไง มารับเสื้อที่งาน มารับเสื้อที่งานก็ได้ แต่บูอยากให้รีบสั่งนะคะ แม่ไทยสวัสดีค่ะ ไปสั่งหน้างานได้ไหม
อ่า
ความจริงสั่งหน้างานก็ได้ แต่ว่า มันหมดเขตสามสามสิบเดือนนี้ไง มันหมดเขตสาม
เผื่อ ไม่เผื่อเหลือแล้วก็ไปขายไง
<coughs> เพราะว่าเราเราสั่งเสื้อตามจำนวนคนนะคะ
อ๋อ
ใครที่สั่งเสื้อมาเราก็จะสั่งเสื้อทำ
ไม่ได้ทำเผื่อ
เท่านั้นไม่ได้ทำเผื่อมานะคะ อยากให้รีบสั่งกันเลยนะคะ เพราะว่า จะได้เอาเงินมาทำบุญกันเยอะๆนะ และได้เสื้อสวยๆไปใส่ด้วย รับหน้างานได้ค่ะ แต่ต้องสั่งเสื้อก่อน ใช่ใช่ อะไรก่อน วันเกิด ไม่มาเสื้อก็ไม่ใส่ สั่งก็ไม่สั่ง ไม่จะพูดอีกนะก่อนนะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เล่นที่ นครสวรรค์วัดอะไรนะแม่
อุ้ย
วัดอะไร
อะไรทำมาจริยาอะไร
ธรรมจริยาอะไรสักอย่าง หนูขึ้นเฟซไปแล้วอะ เล่นไวนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัย <coughs> ใช่จ้ะเจ๊นัน แฟชั่นฮ่องกง วันนี้บูมาเล่นนครสวรรค์จ้ะ สิบเจ็ดไปสั่งที่วัดสว่างอารมณ์ยุทธยา ได้ค่ะ ได้ค่ะครูแมว แต่ว่า ได้ได้ได้ เพราะมันหมดเขตสามสิบ อกห้าสิบสองมีไหม ถ้ามีเอาจ้า อกห้าสิบสองนี่มันไซส์อะไรอะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบูต้องดูในนั้นให้อ่ะ เพราะว่า ถ้าไซส์ปกติธรรมดาสามร้อย แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสามร้อยห้าสิบ มีมีนะคะมีโอเค คนสั่งทำเสื้อ confirm มาแล้วว่ามีค่ะไซส์ห้าสิบสองนะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะหรือทักแชทเฟซบุ๊กมาก็ได้นะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ แม่อย่าพาหลงทางนะ แม่เดี๋ยวนี้เขามีสมาธิ มากขึ้น นะคะคิดถึงทุกคน วันนี้ก็ไกลหน่อยนะคะ บูเล็กมาไหมบูเล็กอะ สวัสดีพี่กุ๊ก สั่งเสื้อหรือยัง ใครไม่สั่งเสื้อเคือง อ่าทักแชทเฟซได้เลยนะคะหรือเดี๋ยวบูจะโพสต์บอกอีกทีว่าสั่งซื้อได้ทางไหนบ้าง ครูนกบอกชอบเสียงแบบนี้เซ็กซี่ดี ให้มันหายเถอะ ยังไม่กล้าร้องเลยเนี่ย คิดถึงคิดถึง จ้า คิดถึงจริงป่ะเนี่ยนะติ๋ว คิดถึงต้องมาแล้วความจริงอะ สวัสดีค่ะนฤมลทรปิ่นรัตน์ไม่มาดูหนูเลย ส่วนนี้สวัสดีค่ะคิดถึงมากๆคิดถึงต้องมาหาหนูเด มนัสวีรับแอดหนูหน่อยได้ค่ะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนค่ะตอนนี้ก็กำลังไปงานนะคะ วันนี้เจ้าภาพบอกว่าให้เล่นไวเลิกไวได้ เอ้ยเล่นทุ่มครึ่ง เจอสิบสองจ้ะสิบสองเล่นไหนเนี่ย สิบสองเล่นไหนแม่ อ๋อ อากาศร้อนไหมร้อนนะอยู่ในรถยังร้อนเลย สวัสดีหนูลุงสวัสดีจ้า คิดถึงมากๆเพลงสุกัญญาขอบคุณนะคะ ถ้าคิดถึงกันก็ ติดตามทาง YouTube ดู YouTube ไปก่อนนะคะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการสั่งเสื้อ คือวันนี้ตั้งใจมากที่จะมาขายเสื้อ อยากให้ทุกคนซื้อเสื้อนะคะถึงจะไม่ได้มาแต่ก็ อุดหนุนเสื้อแล้วก็ใส่นอนอยู่บ้านได้ มีงานแถวผักไห่อีกไหมครับ <coughs> เดี๋ยว จะดูใบงานและรีบบอกนะคะ ฝากความคิดถึงถึงแม่เอด้วยขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่ส้มจุฬาลักษณ์นะคะ เดี๋ยวสิบสองเจอกันบางไทร โอเค สิบสองเจอกันค่ะนฤมลทรปิ่นรัตน์คิดถึงพี่บูนะคะ วันใสนุ่มดีสวัสดีค่ะ ซื้อไปแล้วจ้าขอบคุณนะเอมออนนะคะบอกพวกเอ่อ เอ่อ ใครดี พวกน้าปา น้าปาพี่ไหม ทุกคนเลย ว่าซื้อเสื้อหนูด้วยนะ ต้องใส่ด้วยนะ ใส่มาหาหนูด้วยนะ พี่กุ๊กซื้อเสื้อยาง รถติดไหมบูไม่ติดจ้ะแต่รถรถก็เริ่มเริ่มเยอะแล้ว จ้าเสียงยังแหบๆอยู่ แต่ดีกว่าเดิมเยอะแล้วค่ะ สิบสองเล่นวัดบางคล้าอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะคะ สิบสองเล่นใกล้มาเป็นกำลังใจกันนะคะ น้าติ๋วสั่งไปกับน้าอ้อแล้วโอเคน้าติ๋วโอเค สั่งกันหลายๆตัวอุดหนุนนะคะไปใส่นอนสบายหลับฝันดี สวัสดีจ้าน้องบูสั่งเสื้อกับสบู่โอนบัญชีเดียวกันได้ไหมได้ค่ะพ่อแม่ เดี๋ยวบูจะจดไว้เดี๋ยวทักแชทเฟซบูมานะคะว่าจะสั่งเสื้อไซส์อะไร ยังไง นะแม่ขลาสวัสดีจ้ะ เจอกันใครเอ่ยเจอกัน มองไม่เห็นอะ วันเฉลิมปิ่นเศษสวัสดีจ้า วันนี้ไปงานค่ะเล่นนครสวรรค์ พี่ลำพึงคล้ายโต วันเกิดหนูต้องมานะพี่ลำพึง ต้องเคลียร์งานมาให้ได้ สวัสดีหันษา วันนี้ไม่ทราบว่าจะมีคนแพร่สดไหมนะคะเพราะว่าวันนี้ ไม่รู้จะมีคนตามมาหรือเปล่ามันไกล แล้วจะช่วงเทศเทศกาลแล้วนะ คิดถึงนะจ๊ะหันษาคิดถึงจ้ะคิดถึงนะจ๊ะพี่เม่น พี่เม่นไม่มาดูน้องเลยนะจ๊ะ เจอกันค่ะใครเอ่ย วันเฉลิมปิ่นวิเศษนะคะปลอดภัยดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะคะ ก็ เดี๋ยวงานบูจะแจ้งทางเฟซเรื่อยๆนะคะว่ามีงานวันไหนบ้าง อะไรบ้าง แม่น้อง แม่ไม่มาดูหนู คิดถึงแม่นะจ๊ะ ไม่ได้ไปหาแม่เลย คิดถึงแม่คิดถึงพี่เดียคิดถึงพี่หนูคิดถึงพ่อคิดถึงทุกคนเลย วันเกิดมีงานแสดงที่ไหนจ๊ะ ยังยังไม่ได้ลงรายรายละเอียดนะคะ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดตอนนี้ยังยังไม่มีงานแหละ พูดได้ง่าย ถ้ามีรายละเอียดงานแล้วบูจะรีบบอกทางเฟซ ด่วนนะจ๊ะ อยากมีโอกาสไปดูแสดงบ้าง คุณชายปากห้อยโอเค พี่สลาสิบห้าเจอกันครูก้าสุกัสรักน้องบูขอบคุณค่ะ งานยุ่งมากไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาทักทายหนูเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าทันทัน คิดถึงทุกคนนะคะแม่อารีนุชสิริ สวัสดีแม่ไว้เจอกันใกล้ๆนะ หนูดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าเสียงยัง ไม่โอเคเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์สด เพราะว่าคิดถึงคิดถึงทุกคนแล้วก็ อยากให้สั่งเสื้อ สั่งเสื้อกันด้วยนะคะ วันเสื้อวันเกิดหนูสั่งกันด้วยนะคะ อยู่ในใจเสมอพี่เม่น อยู่ในใจเสมอต้องมาด้วย วันนี้ไปทางลาดยาวปะ ใช่อ่ะ วันนี้ทางลาดยาว ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้า เข้ามา ชมไลฟ์สดกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่คืนนี้อาจจะไลฟ์สด แต่งหน้า นะ พี่เม่นสั่งเสื้อด้วยพี่เม่นสั่งเสื้อด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนสั่งเสื้อด้วยนะคะวันนี้ก็มา ไลฟ์สดขายเสื้อแล้วก็ ขอ please ขอให้สั่งเสื้อกันทำบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวจะโพสต์รายละเอียด ช่องการเอ้ยช่องทางการสั่งอีกที นะคะ คิดถึงทุกคนใครที่สั่งแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากๆขอให้ ทำบุญร่วมกันอย่างนี้ทุกปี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 นะคะ โอเค พี่แนนสั่งเสื้อได้แล้ว เสียงยังแหบอยู่หน่อยๆจ้าโอเคคิดถึงทุกคนนะคะ ก็แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์บ่อยๆ แต่ไลฟ์ก็ไม่มีอะไรจะคุยไง <laughs> ยังไงเดี๋ยวจะโพสต์งาน สั่งเสื้อได้อ่าสั่งเสื้อได้กระเป๋าด้วยนะคะได้กระเป๋าผ้าด้วยเป็นรูปบู น่ารักเลยอ่ะฟินฟินมาก ฝากไว้ด้วยนะคะขอให้สั่งเสื้อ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 แล้วก็สั่งเสื้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวตอนนี้ขอ มุ่งหน้าไปงานก่อน รถเยอะแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะมีโอกาสไว้เจอกัน เลิฟทุกคน รักลุงหนังแน่น บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่จ้า ฝากเสื้อไว้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ